เราเป็นบริษัทที่ปีแรกเราเติบโต 1,000 ล้าน ปีเดียวปีที่สองเราเติบโต 18,000 ล้าน 1,800%
นี่ก็ซื้อบ้าง2,500 3,000แล้วแต่
หมายถึงลอตเตอรี่
ผู้ชาย
เฮ้ย
เขาซื้อหลายใบซื้อหลายใบ
ยินดีด้วยคุณได้รับมาสด้า2มูลค่า 611,200 บาท รับฟังเสียงลูกค้าจริงใจกับลูกค้าแก้ปัญหากับทุกปัญหา อะไรที่เป็นปัญหา แก้อะไรที่ไม่ใช่ปัญหาช่างแม่ง
ทุกคนครับก็วันนี้ผมพามาทัวร์งานของกองสลากพลัสนะครับทางกองสลากพลัสเชิญผมมาร่วมงานนะครับก็เป็นครบรอบ2ปีของกองสลากพลัสนะฮะก็นี่ The Immortal Red 2 ปีนะครับก็คือไม่มีวันตายนะฮะคือเหมือนกับว่าเมื่อกี้เมื่อสักครู่ผมเข้าไปในงานใช่ป่ะจัดใหญ่มากนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือมีสิทธิ์ได้รถด้วย ได้รถแบบว่า มัดดึงมัดหน้าแล้วก็มีของขวัญภายในงานเพียบเขาจะมีกล่องให้เว้ยโดยที่ทุกคนก็จะแบบมีสิทธิ์ได้รถมีสิทธิ์ได้ iPad มีสิทธิ์ได้นู่นนี่นั่นเขาก็จัดแบบเชิญคนมาร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะกองสลากพลัสเนี่ยเปิดมา2ปีคือปีแรกอ่ะเขาวาง character ตัวเองเป็นเด็กคนหนึ่ง ที่แบบอาจจะยังซนบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยปี2เป็นวัยรุ่นที่รู้สึกว่า เริ่มที่จะแบบ ปีกล้าขาแข็งแล้วแต่ว่าปีต่อไปในปี 2023 เนี่ยก็คือพี่น็อตแกก็เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าแบบแกจะทำให้แบรนด์กองสลากพลัสเนี่ยกลายเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีความมั่นคงแข็งแกร่งอะไรเงี้ย แล้วในงานคือแบบสุดจริงทำดีมากครับทำดีมากก็มีคนแบบมาร่วมงานเยอะมากพวกพี่แจงเงี้ยพี่แจงพี่ป๋องกับพล พิธีกรเป็นดีเจอ๋องกับคุณฟอยนะฮะแล้วก็ ใครกันมีพี่ชมพู่ก่อนบ่ายแล้วก็มีพี่อะไรนะก๊อฟ พี่ก๊อฟมีอินฟูหลายคนรวมถึง Pondonnews เย็ดเด้เย็ดเค อะไรวะเนี่ย ตอนนี้นะครับเราอยู่กับตัวตึงแห่งกองสลากพลัส
โอ้ตึงไม่พอตาตึงด้วยตอนเนี้ย
<laughs> พี่อาร์ตครับผมพี่อาร์ต
สวัสดีครับ
ใครที่แบบว่าเจอพี่อาร์ตเนี่ยคือจะแบบอาร์ตหกฉากอาร์ตหกฉาก
ปากกาปากี้ของสามีครูป่ะครับ
เฮ้ยกูหาตั้งนานเกือบ3 เดือน
เปลี่ยนละเป็นอาร์ตกองสลากพลัสละกันเพ่ราะว่ารายการมันก็ปิดตัวไปแล้วไงก็มาทำกับทางด้านกองสลากพลัสเต็มตัวแล้ว
นี เอา โอเคนะฮะก็คืออยู่พี่น็อตตลอด
ใช่ใช่ก็อยู่กับบริษัทนี่แหละครับ
ยอดเยี่ยมพี่เล่าให้คนฟังนิดนึงว่างานนี้มันเป็นงานอะไร
วันนี้ใช่ไหม
ใช่วันเนี้ย
วันนี้คืองานครบรอบ2ปีของบริษัทกองสลากพลัสเรานะฮะแล้วก็อยากจะ
ครับ
thank you ให้กับลูกค้าก็เลยเชิญลูกค้าแบบทั่วประเทศเลยที่เขาลงทะเบียนกับเรา800ท่าน
เออ
มาลุ้นรับรางวัลกับพี่น็อตกันก็คือรางวัลที่1ก็จะเป็นมาสด้า2แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์นะฮะตามภาพเลยแล้วก็มี
ครับ
iPhone
iPhone
14 Pro Max จำนวนหลายสิบเครื่องเลยผมจำจำนวนไม่ได้
จริงนะเนี่ย
จริงแล้วก็มี iPad อีก
ไอ้เรื่องนี้คนที่มี wristband เท่านั้นถึงจะได้
ต้องมีอันนี้
ข้างในนี่คืออลังจัดบอกเลย
เดี๋ยวพาไปดูในงานเดี๋ยวพาไปดูในงานไปดูเลย
ไป โอเคนะครับ ตอนนี้ฮะอยู่กับพี่น็อตกองสลากพลัสครับ โอ้โห พี่เล่านิดนึงกว่าจะมาเป็นงานนี้ได้เนี่ยทำไมที่มาที่ไปเป็นไง
ก็ตอนนั้นเราไปสนับสนุนคอนเสิร์ต Love Fest ของเชน
ครับ
เราเจอสี่คนเลยเนี่ย พี่โอ๊ตพี่ป๊อกพี่ออฟพี่ว่านแล้วรู้สึกแม่งสนุกว่ะ งานครบรอบ2 ปี รอบนี้อยากได้ความสนุกความวายป่วง ก็เลยตัดสินใจคุยกับเชนว่าจัดให้หน่อย
อ๋อให้เขาจัดให้เหรอ
ใช่
ถามก่อนว่า 2 ปีที่ผ่านมาพี่ มันมีการแบบพัฒนาก้าวกระโดดอะไรยังไง
เราเป็นบริษัทที่ปีแรกเราเติบโต 1,000 ล้าน ปีเดียวตกใจนะตกใจ ปีที่สองเราเติบโต 18,000 ล้าน 1,800%
ได้ไงพี่ทำได้ไง
ทำได้ยังไงวะ เราฟังเสียงลูกค้าจริงใจกับลูกค้าแก้ปัญหากับทุกปัญหา อะไรที่เป็นปัญหา แก้อะไรที่ไม่ใช่ปัญหาช่างแม่ง ทำได้ยัง
ยิ่งใหญ่ของพี่
ของที่เลือกเป็นว่าอันไหนควรแก้อันไหนไม่ควรแก้ เลือกให้เป็น
เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวพี่น็อตต้องไป รับแขกต่อนู่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าให้พี่น็อตฝากหน่อย ฝากถึงลูกค้าของกองสลากพลัสนิดนึง
ก็เราก็ยังคงเป็นกองสลากพลัสเหมือนเดิมครับ เรายังเห็นลูกค้าเป็นหลักลูกค้าสำคัญ และเรายังมุ่งมั่นแก้ปัญหาให้ลูกค้า แล้วก็ลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพลัสเดี๋ยวให้ปอนไปพาดูบรรยากาศคอนเสิร์ต
ครับ
ครับ
โอเคครับพี่น็อตขอบคุณมากพี่ครับครับ
และปีมองไปถึงเช้านี้จะยอมน้ำตา
โอเคนะครับ ตอนนี้อยู่กับพิธีกรในงานนะครับก็คือ
เฮ้ยสนุกมาก
พี่อ๋อมกับพี่บอยครับ
เป็นไรอ่ะ
เป็น character แบบว่า
เก๊กสุขทำไมเอ่ย
เอาดึงไงเดี๋ยวดูไม่น่าเชื่อถือไงเป็นพิธีกรกองสลากพลัสอ่ะ
ไหนจะร้องเพลงจีนเหมือนคุณร้องบนเวที
เชียงแรงปงเป้งสร้างแรงมองมังเก กองสลากพลัสต้องให้งานกูมา
แล้วดึงแล้วดึงโทษนะทำไมนิ้วมันเปลี่ยนของเลยอ่ะ
เป็นครับมันไม่มีเหมือนเดิม
อะไรครับเนี่ย
กองสลากพลัสนั้น
โอ้ยร้องไปแล้ว ยังไงครับคุณยังไงคุณทำเลยนะ
เสร็จแล้วพี่
อย่าเพิ่งดิ รู้สึกยังไงในวันนี้
วันนี้เป็นวันครบรอบ 2 ปีของกองสลากพลัส .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ต้อง
กองสลากพลัส
ลอตเตอรี่ออนไลน์ต้อง
กองสลากพลัสกับงานที่มีชื่อว่า
กองสลากพลัส The Immortal 2 ปีไม่มีวันตายจบ
เห็นไหมจำแม่นอ่ะ
สคริปต์ไปสุดยอด
ตากูล็อกแรกเลยอะ
เป็นไงพี่เป็นไงพี่ทำไมถึงได้มาทำงาน
สนุกมากครับ
ทำไมถึงได้มา
ไม่ควรถามคำถามนี้เพราะว่ามันด้วยเรื่องของความสามารถเท่านั้น
อุ้ย
พี่เป็นองค์หญิงแห่งการอีเวนต์ดังนั้นพี่ควรต้องได้มาอยู่แล้วถามแล้วกันว่าฟอยมาได้ยังไง
จริง อุ้ยอ่ะ
ก็พอดีว่าพี่ดาด้าไม่ว่าง แล้วผมก็มาแทนครับ
ไม่จริงเรา request ฟอยเลยเพราะว่าอ่องฟอยจอยเวอร์แฮชแท็ก
พี่ดาด้าไม่ว่างพี่เป็กกี้ไม่ว่างพี่ต้นหอมไม่ว่างฟอยว่าง
อ่องฟอยจอยเวอร์จบ
ปกติซื้อบ้างไหมพี่
ซื้อหมายถึงว่าซื้อกิน
ไม่ใช่ซื้อลอตเตอรี่พี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
อ๋อซื้อไหมอ๋อ ซื้อบ้าง
พี่ก็ซื้อบ้าง 2,500 3,000 แล้วแต่
หมายถึงลอตเตอรี่
ผู้ชาย
ไม่เขาซื้อหลายใบซื้อหลายใบ
วันนั้นฉันซื้อใช่ไหมเสร็จปุ๊บใช่ป่ะอยู่ดีก็มีโอนเงินเข้ามาเลยเว้ย
กองสลากพลัสโอนให้
เพื่อนโอนมาคืนเพราะยืมเงินไป
อะไรวะ
ไอ้ป่า
โทษ
มันต้องตับดีดิแต่พูดเลยนะวันนี้ joy มากเพราะมีทั้งพี่ว่านธนกฤษพี่ป๊อปปองกูลพี่ออฟปองศักดิ์และพี่โอ๊ตปราโมทย์
ครับ
ใช่
เฮ้ยทำจริงจริง
ไม่คือผมว่างานระดับเนี้ยจะเชิญทั้ง3ศิลปิน4ศิลปินนี้มาได้อะรวมมาถึงพี่อ๋องอะ
นี่
มันไม่ธรรมดานะ
พูดถึงพี่พลอยด้วย
คืองานวันนี้มันแบบมันสนุกมัน joy ที่ว่าแบบ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาสามารถที่จะเติบโตแบบมาได้แบบไวมาก
จริงจริงจริงก้าวกระโดด
สินค้าก้าวกระโดด
ใช่
ตอนนี้มีลูกค้าเป็น5 ล้านกว่า user
อวยพรหน่อยสำหรับกองสลากพลัสครบรอบ2 ปี
เอา
ขอให้มีแต่ความสุขนะครับปังๆไปเรื่อยๆก้าวกระโดดแบบนี้ต่อไปออกจะเป็นหนึ่งคนที่อยู่เคียงข้างกองสลากพลัสจะกดซื้อเลขล่าสุดคือ054กับ59 ซื้อมาอย่างละ10ใบจุก
อุ้ย เฮ้ยนี่บอกเลขเหรอเลขประจำเหรอ
อันนี้คือซื้อแล้ว
ๆบอกเลย เพราะเมื่อกี้แม่สุราลีบอกมา
เลขประจำ เหรอเลขประจำเหรอ
เดี๋ยวลุ้นกันว่านี้ถูกหรือเปล่าขอให้อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆกองสลากพลัสลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพลัสจ้า
กองสลากพลัสครับ คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองนั่งยองๆขอให้ทองท่วมหัวมีลูกมีผัวขอให้เป็นเจ้าสัวล้านทองครับ ลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพลัสเฮ้ยเฮ้ย นะครับ แม่ก็จะต้องไข่ผมอย่างเดียวเลย
หนึ่งแกกองจ้า
เปิดกล่องได้ โอ้โห ได้เสื้อได้เสื้อ ได้เสื้อ โอ้ยอยากให้รถนะแม่ ได้เสื้อ
ยินดีด้วยคุณได้รับมาสด้า2รุ่น 1.3C มูลค่า 611,200 บาท
นะฮะตอนนี้ก็คือจับทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วข้างในมีคอนเสิร์ตต่อนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นแถวที่เขามาเขาเรียกว่าอะไรได้รางวัลได้รางวัลนี่คนได้รางวัลนะครับส่วนคนที่ได้รถฮะเป็นพนักงานพารากอนไม่รู้เรื่องเลยนะฮะเข้ามาแล้วก็เฮ้ย
วันนี้มา
ได้เฉยได้รถมาด้า2นะครับ คลิปนี้นะฮะทำมาก็แบบว่า ชอบไม่ชอบยังไงก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับเราเป็นแบบยูทูบเบอร์เริ่มต้นเขาเรียกว่าอะไรวะ หัดทำคลิปนะฮะติดตามมาด้วยนะครับฝากกดเขาเรียกว่าอะไรกดกระดิ่ง subscribe กดอะไรให้มันแบบแจ้งเตือนหน่อยโหรู้สึกแบบช่องไม่กระเตื้องเลยฝาก กดไลค์กดแชร์นะฮะ ฝากติดตามด้วยครับทุกคนครับ ก็มีอะไรแนะนำกันเข้ามาได้ฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันวันนี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย